อย่างเซนครึ่งเนี่ย คอหลังก็จะ ลงหนึ่งเซน อันนี้ลงหนึ่งเซน อันนี้ทั่วไปแบบว่าคนทั่วไปเลยนะที่ไม่มีไม่มีโหนกคอหลัง เวลาวัดคอหลังก็ตั้งสายวัดก็จะอยู่ประมาณเก้าเซน อย่างไซส์ L เนี่ยมา เก้าเซนก็คือมาตรฐานของคอหลังนะคะ แต่เนี้ยพอช่างทำแบบนี้ไป คือเขาจะข้างหน้าเนี่ยดีแต่ข้างหลังเขาจะบ่นอึดอัด คือเขามีโหนกคอหลังอ่ะเขาไม่สบาย ช่างก็แก้ด้วยการแบบ วัดออกมาอีกเพื่อให้แบบว่าตรงเนี้ยกว้างขึ้นคือก็วัดถอยออกมาอีกสองเซน คือให้เขาแบบมีตรงเนี้ยกว้างขึ้น แต่พอตรงเนี้ยเรากว้างขึ้นนะ ข้างคอเนี่ยเขาจะเห็นเนื้อเขาไม่ชอบคือข้างหลังดีแต่ข้างหน้าเนี่ย คือข้างหน้าหลวมข้างหน้าเห็นเนื้อแต่ข้างหลังเนี่ยดี ช่างก็ไม่รู้จะถามใครนะสมัยก่อนเมื่อสามสิบปีเนี่ยไม่มี YouTube นะ ช่างเลยต้องกลับไปเรียนเพิ่มเติมอีกรอบหนึ่งนะเรียนอีกสามเดือน เรียนแบบหุ่นเนี่ยสำหรับแบบ แยกคอหลังเนี่ยว่าทำยังไงนะ คือตอนเรียนเราไม่ไม่เจอลูกค้าไงก็เลยไม่รู้ ก็เลยอย่างเนี้ยวิธีทำนะ ก็จับตรงข้างคอเนี่ย แล้วก็ไล่มาตรงนี้จะเป็นเขาจะต้องมีเกล็ดไหล่ ตรงนี้ เกล็ดไหล่นั้นเราจะทำเกล็ดอยู่ที่หนึ่งเซนก็วัดมาค่ะหนึ่งเซน หนึ่งเซนเราก็ขยับนะให้ตรง ตรงนี้เราก็หา หาวงแขนแบบหาแบบตรงนี้นะให้ให้เท่ากัน ก็ใช้ไม้โค้ง แต่ง ตรงนี้ก็จะหายไปนิดหนึ่งนะทุกครั้งต้องใช้ไม้โค้งแต่ง ในจุดนี้หาไหล่หลังได้แล้วเราก็ตีมาที่บ่าหลังเลยค่ะ นะเราก็จะได้เส้น ทีนี้เราก็จะทำเกล็ด เกล็ดเราก็วางเฉียงเฉียงเนี่ยเฉียงไปทางแบบ เนี่ยไปทางแบบทางวงแขนหลังเนี่ย ก็ยาวอยู่ประมาณ เจ็ดเซนจากจุดนี้มาเจ็ดเซน เราก็จะปิดนะเพื่อมาแยก ช่วย มาเปิดตรงโหนกคอหลังเนี่ย จากจุดนี้ก็ประมาณแบ่งแบ่งครึ่ง เพื่อให้เขามีเนื้อผ้านะ ตรงข้างคอเราก็ใช้เซนครึ่งเหมือนเดิมคือเขาไม่อยากให้เห็นเนื้อ คือคอแบบคอผอมแต่มีโหนกคอหลัง อันนี้ก็ปิด อันนี้เราไม่เย็บเราปิด ปิดตาย ปิดปลายเราก็จะมาเปิดในส่วนนี้นะคะเนี่ยเปิด เพื่อให้เขามีเนื้อผ้า ตรงนี้เราก็แต่ง แต่งนิดนึงให้เขาแบบตรงๆไม่ไม่หัก อันนี้เราก็เสริม เสริมกระดาษ บางทีดูดูแบบเนี้ยก็คือ ช่างคิดไม่ออกนะตอนนั้น เราก็แต่ง อันนี้ก็จุดเดิมอันนี้ก็จุดเดิมแต่งคอนิดนึง ก็วัด ก็จะได้อยู่ประมาณ สิบเซนนะคะสิบเซนนิดๆก็จะได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ย สิบจุดยี่สิบห้า อันนี้ทำปกกล้วยหอม ปกกล้วยหอมก็ไม่ไม่นิยมลึกนะคะอันนี้คือสิบเซน อันนี้เซนครึ่ง แล้วก็ตีมาเลยค่ะ ตอนนี้เราจะเป็นลังซิกแซก ถ้าเป็นลังซิกแซกก็จากเส้นกลางนะคะสองเซน สองเซน อันนี้คือลังซิกแซก เพราะว่าเขาก็จะแซกแบบเป็นแนวยาวๆอย่างนี้นะคะคือแนวยาวๆ แต่ถ้าเป็นลังผ้าก็คือจากเส้นกลางก็สองเซนครึ่งนะคะ สองเซนครึ่ง เพราะว่าถ้าเป็นลังผ้าเนี่ยเขาก็จะหวางนะหวาง หวางประมาณนี้ จากเส้นกลางก็ออกมาประมาณหนึ่งกระเบียด นะ ก็เข้านี่แล้วแต่เม็ดกระดุมสามกระเบียดหรือหนึ่งนิ้วแล้วแต่เม็ดกระดุมนะคะ คือมีสองแบบ ตอนนี้ก็วัดขึ้นมาเลยค่ะคอหลัง ก็อยู่ที่สิบเซน สิบจุดยี่สิบห้า ก็ เกือบเกือบครึ่งนะคะ เกือบสิบเซนครึ่ง ก็วัดออกมา สองเซนเพื่อให้โอบคอนะคะ วัดถอยมาสองเซนอันนี้สองเซนนะคะ อันนี้เท่ากับคอหลัง ก็ใช้ไม้โค้งค่ะ เราเช็คดูอีกทีนะคะเพราะว่าเวลาเขาโค้งเนี่ยคอเขาจะเกิน เราตั้งเป็นฉากเลยค่ะฉาก เราไม่เอาทิ่มเข้านะคะเดี๋ยวคอเขาจะตึงคือให้เป็นฉากเลยค่ะ ตามแบบ คือดูแล้วประมาณสามนิ้วครึ่ง แต่ปกทั่วไปเนี่ยถ้าชอบเล็กนะสามนิ้ว ปกทั่วไปคือด้านหลังเนี่ยก็จะสามนิ้ว แต่อันนี้ดูตามแบบแล้วเขาน่าจะสักประมาณสามนิ้วครึ่ง จากจุดนี้ก็สามนิ้วครึ่ง จากปุ่มคอเนี่ยประมาณ นิ้วครึ่ง แล้วก็จากตรงคอลึกเนี่ยก็ประมาณนิ้วครึ่ง เราก็โค้งเลยค่ะ ตอนนี้เรา พลิกดูนะคะว่า ปก เราชอบหรือยัง ก็ลองพลิกดูนะคะ มีเพื่อนๆถามว่าคือ แบบตัดแล้วก็แบ่งสามแล้วก็แยกนะคะคือตอนเรียนก็ทำแบบนั้นนะคะตอนนี้คือ ทำแบบนี้จะจะจะเร็วกว่า ออกมาก็จะคล้ายๆกันนะคะสวยเหมือนกัน ก็จะประมาณนี้ก็คือจะได้กล้วยหอมแบบ ก็จะเป็น โค้งๆนะคะ แต่ในตามรูปเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะรีอีกนิดนึง เขาจะรีแบบปาดทิ้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบโค้งๆอันนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะคะคือโค้งๆแต่ในแบบเหมือนเขาจะปาดเราก็จะตัดออกนะคะประมาณแบบ หนึ่งกระเบียดสองขีดเราตัดออกไปให้เขา ให้เขาดูแบบลีลี ก็ตัดไปถึงไหล่เลยค่ะ ก็จะได้ ได้ตามแบบนะคะก็คือปก กล้วยหอม แล้วตอนนี้เรามาดู ยาวหลัง